บรรยากาศการลงเรือครับ หลังจากไปนั่งกันมาเกือบชั่วโมง เดี๋ยวจะไปหาอะไรเย็นๆกินกันสักหน่อยครับ เพราะว่านั่งเรือกันมาร้อนครับผม หาที่นั่งกันก่อนครับ นี่ฮะ บรรยากาศเรือวิ่งครับ
อ๋อไม่เป็นไรถ้าเรามาแล้วเราก็ต้องมาแล้วแหละ อ๋อ อ๋อ
โอ้โอ้มีชายหาดด้วยนะ โอ
อ๋อพี่นึกว่าที่ตรงนี้
้ ยะ
สวยเนอะ ปะปีต้องอ๋อ
โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูชายหาดกันครับผม ชายฝั่งนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมาตรงอาบแดดกันตรงนี้ อ่าสองสาวสามสาวเนี่ยมาอาบแดดตรงนี้ เขาเลยเตรียมตัวมาพร้อมเห็นปะ อ่า
อ้าว
จอดไงจอดให้คนลงไงขึ้นก็ได้ลงก็ได้
อ๋อ แล้วแต่ว่าคนจะลงตรงไหน นี่ครับ ตรงนู้นจะมีชายฝั่งนะครับ เดี๋ยวจะลองซูมให้ดูนะครับ ว่า จะเห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับ มีชายฝั่งด้วยนะครับ ไม่ถึงนะครับ แต่ก็สวยอยู่ครับ นี่ครับ ชายหาด ชายหาด อาจจะแข็งไม่ได้มั้ง สวยงามครับ ชายหาดมีต้นไม้
ตีหัวกลับแล้ว จะตีหัวกลับ เห็นป่ะเขาต้องตีเข้ามาก่อน แล้วเขาก็จะเลี้ยว
สวยงามตามท้องเรื่องครับ อันนี้ถือว่าล่องเรือสำราญได้ไหม ล่องเรือเฟอร์รารี่ สามร้อยหกสิบองศาครับ นี่ฮะเรือสีสวยครับกำลังกลับครับ มีแถบ ตึกนี้สวยครับ อยู่กลางน้ำเลยนะฮะ นี่ฮะ
แล้วจอยไปซื้อบิกินี่ก่อนนะ
โอ้โหอันนี้อันนี้ทำสวยนะเหมือนเหมือนเหมือนถังเบียร์ เนี่ยอะไรครับเนี่ย
ถังเบียร์ ประตูน้ำเขาประตูเล็กๆเขา
สมัยก่อนว่ะ
เออ
สมัยก่อนสมัยก่อน
น้ำเรา เราเคยไปเล่นน้ำกันไหมโอเค ไปพรุ่งนี้
โอ้อันนี้เรือเรือสินค้านะครับ
มิสเตอร์เดบาเตียนฟินฉลาเป็นก่อนโอเค
เรือสินค้าอโลอโลอโลสตาร์ อืม
นี่นางจะได้บอกไม่ได้ว่าลูกฉันเป็นคนมาเลย นางไม่ได้แก้ตัว
อันนู้นนั่นแหละ
เตรียมเสบียงด้วยนะ
อันนี้คือ ร้านอาหารหรือเปล่าไม่ใช่
จันยังอยู่
เข้าฝั่งอีกแล้วครับ
ตอนใจตอนเย็นที่เราจะเรียก ดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหา
มากินข้าวกันไงตอนเย็นไง
นั่นก็เดี๋ยว ดูก่อนว่าจะเรียกมาใครถ้ามันมาของมันคนเดียวอ่ะ ไปรับที่บ้าน ไหม
เราจะเข้าฝั่งนะครับ
พาไปรับนอนไปแกต้อง
จะเข้าไปรับคนนะ ครับผม
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะนั่งเรือกลับแล้วนะเราก็คือมาสุดทางของเขาแล้วเขาก็จะตีหัวเรือกลับระหว่างทางระหว่างทางกลับมันก็จะเป็นอีกฟากหนึ่งที่เราก็จะได้เห็นบรรยากาศของฟากหนึ่งฟากทางขวาจะเป็นพวกเอ่อท่าเรือเกี่ยวกับพวกการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆส่วนฟากซ้ายมือก็จะเป็นพวกหมู่บ้าน ชนบท หรือทะเลสาบที่เขามาพักร้อนพักแดดอะไรกันพวกนี้ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศทางฟากนู้นกันบ้างนะ
จะลงตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ลงไม่ลงเขาถามไง ลงที่ท่าเหมือนเดิม
โอ้สวยงาม
เราไม่เคยเห็นเรือสำราญใกล้ๆขนาดนี้เลยนะ
ใช่
อีด้านี่คือเรือเรือเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมันนะคะ
นี่ใหญ่สุดแล้วเหรอ
นี่คือใหญ่ที่สุด เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด บริษัทล่องเรือที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อ อ่า
แต่เรือนี้เขาจะวิ่งข้ามประเทศกันนะ
อืม
ครั้งหนึ่งเราก็อยากขึ้นนะ
ใช่
อันนี้คือเขามาจอดให้นักท่องเที่ยวลงเที่ยว เขาก็จะมีกำหนดเวลา เอ้ยกำหนดวันของเขา
แสดงว่า
สองวันสามวันก็ว่ากันไป
อ่า
แล้วก็ออกจากท่าเรือฮัมบวร์กต่อล่องไปเรื่อยๆ เขาจะไม่จอดท่าเรือเล็กๆนะ แต่เขาจะไปจอดท่าเรือใหญ่ๆกัน
ไอ้ ลำเนี้ยจอดเพื่อต้องการรับผู้โดยสารและกำลังจะออก แต่อีลำนู้นน่ะ
จอดซ่อมบำรุง
จอดซ่อมใช่ไหม
อืม
อืมโอเค ครับผม
ประทับใจนะมาฮัมบวร์กรอบนี้ ครั้งแรกแล้วก็ประทับใจเลย
ยะ นี่ครับ ลำนี้กำลังซ่อมบำรุง
อากาศร้อนมาก แล้วเราก็โชคดีด้วย นี่ถ้าไม่ใช่หน้าร้อนเราคงไม่กล้ามาเนาะ
ยะ แต่ไม่ได้ลง ไม่ทัน ไม่ทันมองไง เออ เออไม่ทันมอง เรือดำน้ำนะครับข้างหน้า ถ่ายเก็บภาพไม่ทันครับ อันนี้ของจริงครับเรือดำน้ำครับ
ค่ะ นี่เราก็กำลังจะลงแล้วนะ หลังจากที่เรานั่งเรือล่องไปตามแม่น้ำฮัมบวร์กไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้เราก็ถึงท่าที่เราจะต้องลงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปดูบนฝั่งกันอีกที
ข้างหน้านี้ คนยังเยอะคนยังเยอะเหมือนเดิม
ด้วยอากาศด้วยแหละ
เตรียมรอ
ด้วยอากาศที่มันร้อนด้วยแหละ
ไปเดินลงไปเลย
ลง
ตามไป ไปครับ ลงเรือครับ
หมาไม่กล้าลงพ่อ
ฮะ
หมาไม่กล้าลง นางกลัว
<laughs> น้องหมา น้องหมาไม่กล้าลง
ป่ะเขาเข้าได้ด้วยพ่อเมื่อกี้พ่อบอกช่องแค่นี้จะเข้าได้เหรอเขาเข้าได้
หืม เออก็ยังว่าบอกก็จะตีเข้าช่องนี้เก่งไง ลงกันแล้วครับ
ป้าชัด หาอะไรกินนะ หาอะไรกินเลยก็ได้เต็มเบาๆก็ได้สลัดก็ได้นู่นนี่นั่นเล็กๆได้เวลากินแล้วใช่ไหม
นั่งตรงนี้เหรอ นั่งตรงนี้หลับเลยเหรอ
เออ
บรรยากาศการลงเรือครับ หลังจากไปนั่งกันมาเกือบชั่วโมง เกือบชั่วโมงจริงๆนะ ถึงนะ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งเหรอที่เราอยู่เมื่อกี้ ชั่วโมงครึ่งนะครับ เนี่ย จะไปไหนกันต่อครับเดี๋ยว ถามมาดามก่อนครับว่าจะไปไหนกันต่อนะ
ว่าทำให้
เราจะไปไหนกันต่อครับมาดาม
เจ้าถิ่น จะไปหาอะไร กินนิดหน่อยเพราะว่านี่มันก็บ่ายโมงแล้วแต่เราจะไปกินมื้อใหญ่ที่ร้านอาหารจีน
อ๋อ ครับผม
เมื่อวานเรากินไทยแล้ววันนี้เราต้องกินจีน
ครับ
เฮ้ยเราแค่เหลือน้อยลง ไปหาอะไรกินนิดนิดหน่อยหน่อย นี่คืออะไร
ไปครับไปกินไอติมกันดีกว่า มาแล้วครับรถครับ เดี๋ยวจะไปกันต่อนะฮะ ลงจากเรือขึ้นรถต่อโอ้โหทริปนี้สุดยอดครับ มาราธอนจริงๆ เดี๋ยวจะไปหาอะไรเย็นๆกินกันสักหน่อยครับเพราะว่านั่งเรือกันมาร้อนครับผม หาที่นั่งกันก่อนครับ หาที่นั่งครับ อ่าเจอที่นั่งพอดีเลย นี่ฮะวิว เราอยู่ใน รถไฟนะครับแต่เราจะถ่ายวิว บรรยากาศในเรือให้ดูนะฮะ นี่ครับ เราเพิ่งลงมาจากเรือที่พาท่องเที่ยวกันเมื่อกี้นี่ฮะ เมื่อกี้เราถ่ายจากเรือขึ้นมาตอนนี้เราถ่ายจาก บนถนนให้ดูครับ
แม่ย่ามา
นี่ฮะ ก็เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ยังสวยอยู่นะครับบนบกก็เป็นอีก
นะ
บรรยากาศหนึ่งครับนี่ฮะ
วันเราไม่ย่ากิน
มีคนมานั่งกิน
ในบ้านปะ
มีคนมา เดิน บางคนก็มาเดินเล่นบางคนก็กำลังจะเตรียมตัวไปขึ้นเรือนะครับ สวยงามจริง
เขาสอนเยอะเลยไม่มีใครอยู่กับนางได้
เราไปกี่ป้ายครับ สามป้าย จอดรับคนนี้แล้วครับ
ต้องเป็น เออ
ไปครับลงครับ ไปเลย ลง ลงกันแล้วครับลงกันแล้ว เขาจะแซงเขาจะแซงให้เขาแซง นำจอยแย่เลย เหงื่อแตกซิกแล้วมั้งจักรแล้เหนียวแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเราใช้เรโซน่า
อ๋อเลโซน่า
เพิ่มความมั่นใจของวัน
อ่า
เออโฆษณาต้องมานะเรโซน่าเพื่อความมั่นใจแต่ละวัน
หรือจะโดน หรือจะโดนเซ็นเซอร์ก็อีกเรื่อง
อุดา
นะ
นี่ดิ
ไปครับผม ไปหาร้านไอติมกันครับผม
ไม่ไหวแล้วมั้ง
เมื่อกี้เราก็เดินมากันทางนี้เนาะ
ใช่
มึนเรือจำไม่ได้ ก็ยังว่าคุ้นๆกันอยู่ว่ามีก่อทรงก่อสร้าง
มัคคโปโล อ๋อพ่อไม่ได้ใส่หมวกมัคคโปโล
ฮะ อ๋อยี่ห้อนี้นะ
อ่า ที่พ่อซื้อหมวกนั่นเหรอ
ดังอยู่ อย่า ใกล้จะถึงร้านไอติมแล้วครับ โอ้ โหนี่ร้านอะไรอะครับทำไมทำไม อันนี้ทำไมคนเยอะจัง คนเยอะร้านนี้คนเยอะมาก